ตอนนี้เรากำลังจะไปนั่งเรือ ไป กบไม้เมสวน จะพาชมบรรยากาศนะครับแม่น้ำเมยนี่แม่น้ำเมยหรือเปล่า
ใช่ครับผม
แม่น้ำเมยครับ เรามาดูวิถีชีวิตนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูวิถีชีวิตนะครับเราดูวิถีผมครับบุชัยก่อนนะครับ ว่ากว่าจะได้คลิปแต่ละคลิปนะครับ มันยากเย็นแสนเข็ญมอกใดนะครับ วันนี้ผมขอใช้ชีวิตแบบธรรมชาติ เข้าป่า ล่องแม่น้ำ นะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บภาพและบรรยากาศ เอาไปฝาก เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับ อ้าวครับผมวันนี้มาถึงแล้วนะครับอำเภอท่าสองยางหรือเปล่า
ใช่ครับผม ใช่ครับผมตำบลอันนี้
อ๋อตำบลท่าสองยาง
แยกมา ใช่ครับผม
จังหวัดตาก
ใช่ครับผมจังหวัดตาก
ครับผมวันนี้เดินทางมาแล้วแล้วระหว่างทางนะครับผมก็ยังได้เจอนี่ของกินของชาวกะเหรี่ยงหรือเปล่า
ใช่ครับผม
อันนี้เขาเรียกว่า
หมากครับผม
มาก
หมากครับผมครับ
โอเคเดี๋ยวให้น้องทดลองกินให้ดูแล้วเดี๋ยวพี่จะกินตาม
นะครับผมกินอย่างเงี้ยครับผม
อันนี้กินแก้อะไรครับ
แก้หีแก้ฟิต <laughs> ไม่ไม่ใช่แก้อะไรไม่รู้
อ๋อ
มันเหมือนสไตล์หมากฝรั่งครับผม
มีอะไรมั่งมีอะไรมั่ง
นะครับผมข้างในครับข้างใน มันจะมีธูป
หมอมีเทียนเหรอมีธูป
<laughs> เฮ้ยเขาเรียกว่าธูปใช่ไหมไอ้สีขาวๆเนี่ยครับ
ไม่รู้พี่ก็ไม่รู้
แล้วก็อันนี้ก็คือ
มาก
หมาก
โอเค
ใช่ครับผมแล้วก็
เราสามารถทานกินเข้าไปเคี้ยวเข้าไปแต่อย่ากลืนน้ำ
ใช่ครับผม ถ้าคืนก็ได้นิดๆแต่ถ้าเยอะคืนก็อาจจะเมาได้
อ๋อ อ๋อครับผมดู
อื้อหือ
อือหือ
สุดยอดครับ
อืมสุดยอด
ต้องต้องเคี้ยวให้ละเอียดแล้วก็ค่อยๆเคี้ยวไว้เหมือนหมากฝรั่งครับผม
ครับผม
ครับผมเดี๋ยวพา
นี่จะเก็บไว้กินนะครับ
ได้แล้วผม จะไปที่สตูก่อนนะครับ
โอเค
ได้แล้วผม จัดไป
บ้วนตลอดทางครับมา
ครับผม อันนี้
ตอนนี้น้อง
ที่ทำงานหลังแรกนะครับผม
กบนะครับ อ๋อน้องกบจะพามาดูสตู นะครับ
อืม
สถานที่ทำงานของน้องเขา
ครับผม
โอ้โห
อันนี้มอเตอร์ไซค์ของผม
มองไตใช่หมดเลย
ไม่หมดครับอันนี้อันนี้อันนี้ แล้วก็มีเว็บอีก ครับผมแล้วก็มีรถ ครับ
ตอนแรกนะครับน้ำที่เขาคายออกมาหรือว่าพ่นออกมาจะเป็นสีเหลืองก่อน
อ่า
ตอนหลังนี่จะเป็นสีแดงละ
เดินขึ้นเดินขึ้น
แดงขึ้นแดงขึ้น
ค่อยๆเคี้ยวไปแล้วก็พ่นมา
ครับมา
พี่แจ็คแป๊บบัวพี่ภูมิพี่อะไรต่างๆพี่แล้วพวกอะไรมาหมดแล้วผมประตูเนี้ยผม
อืม
ประตูหลังแรก
วันนี้นะครับ
ไม่ได้เก็บอะไรเลย
ผมและทีมงานนะครับมาเยือนน้องกบ
แต่แต่ว่าตรงนี้ที่จริงเอาไว้ให้แบบน้องสาวไปแล้วแต่น้องสาวก็ไม่ค่อยได้ใช้
ถึงที่สตู โอ้
ผมก็ไม่ค่อยได้อยู่
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
แล้วผม
อ้าวเมื่อกี้เจอแล้วไม่ใช่เหรอ
เจอแล้วก็กลับมาด้วยกัน
อ๋อ
ขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาสองคัน
ครับผม
ใช่แล้วผมอันนี้ก็กำลังลงคลิป
นี่ ครับ
นะครับผม
ละอ่อนหรือว่าเด็กรุ่นใหม่ นะครับเด็กรุ่นใหม่ ไฟแดง ที่ทีมงานของน้อง
ใช่ครับผม
กบมาเมสวน
ครับอันนี้ก็ลูกพี่ ลูกพี่เนี่ยเขาจะนอนเอ๊ะ ลูกพี่จะนอนอยู่ตรงนี้
อ่าลูกพี่ลูกพี่
นี่ลูกพี่
ลูกพี่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ลูกพี่ครับผม
สวัสดีครับ
อันนี้ลูกพี่อันนี้ ครับผม มาเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไอ้เสมกับลุงชัยไปลงเรือครับผมมาถึงแม่น้ำเมยแล้วแต่ว่า
โอเค
ใช่ผมแต่ว่าพายุเข้า พายุเข้าก็มันจะแบบน้ำขุ่นเลยโอ้ถ้าพายุไม่เข้าน้ำใสแบบดำหอยดูปะการังได้แล้ว
อืม อื
อืมมีปะการัง
ม
แต่แป๊บผมผมเริ่มเมาแล้ว <laughs> เมาเมาหมักนิดๆนะครับ
โอ้บรรยากาศนะครับสุดยอดนี่เลย น้องกบ
ครับผม
กำลังดันเรือ อ๋อเพื่อออกไปชม บรรยากาศของแม่น้ำ นะครับแม่น้ำเมยจุดจุดนี้นะครับ ลุงชัยเป็นไงบ้างครับ อย่ามาเศร้าขึ้นหรือ และแล้วก็มาถึงแล้วนะครับ แม่น้ำเมย จังหวัดตากดูบรรยากาศ
ครับผม อันนี้คือฝั่ง
อันนี้คือฝั่งไทยอันนี้คือฝั่งรัฐกะเหรี่ยงครับผม
ใช่ครับผมใช่ผม ใช่ครับผม เย็นๆเด็กๆโจซา เฮ้ยฮัลโหลเฮ้ยมาเฮ้ยไหม ยอดไหม
ครับก็ บรรยากาศที่นี่ ดีขนาดครับ เย็น อากาศเย็นเลยครับค่อนข้างจะเย็นเยอะเลยเย็นมากเลยเนาะ
ใช่ครับ
ครับ อันนี้เราจะไปกันถึงที่ไหนครับ
อย่างข้างหน้ามันจะมีน้ำตกครับผมแต่ว่า
อ๋อน้ำตก
ใช่ครับผม แต่ว่าช่วงนี้น้ำน้ำมันแบบแห้งแล้วครับผมแต่ว่าอาจจะมีลงครับผมเพราะว่าเมื่อเมื่อวานเมื่อคืนฝนตก
ครับ
ใช่ครับผม อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะไปแอวกัน
มาแอลกันครับ ยังมีบ้านคนนะครับที่ว่าเป็นรัฐกะเหรี่ยงนะครับบ้านคนโอ้ไม้ ก็ขนาดไม้
เอาไว้สร้างบ้านเอาไว้อะไรต่างๆครับผม
ไว้สร้างบ้าน ลองฟังนะครับจะเป็นภูเขาล้อมรอบนะครับผมว่าจะเป็นฝั่งไทยหรือว่าฝั่งพม่านะครับ ลุงชัยเป็นยังไงบ้าง
เออ เออคำเดียวเลย เดี๋ยวโดดน้ำเล่นเล่นกันไหมครับ
ได้เลยลุงชัยชอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวโดดเล่นน้ำกัน เออ มาดูบรรยากาศครับผม เดี๋ยวตอนเช้านี่คือแบบหมอกจะลงเต็มสวยครับ
ออกลง ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งของไทย นะครับดินแดนฝั่งของไทยนะครับ
นี่ บรรยากาศอะไรต่างๆเนี่ยครับ
บรรยากาศธรรมชาติสุดๆครับวันนี้ก็ยังมีน้ำตกด้วย มาจากไหนก็บอกหูแต่น้ำไหลลงมาในแม่น้ำนะครับ
ใช่ครับผม
โขดหินชั้นหินนะครับมีสองข้างทางเลย นักขนาด
ชอบ ชอบเลยใช่ไหมครับแบบนี้
ชอบเลยครับธรรมชาติครับ ใครที่ยังไม่เคยมานะครับเชิญชวนเลยครับมาเอวมาสัมผัสกับธรรมชาตินะครับได้ สายที่เป็นสายธรรมชาติสายลุยนะครับต้องมาแล้ว ครับผมการการวางเบ็ด ของชาวบ้าน เขาใช้อะไรเป็นเหยื่อล่อ
เบ็ดใช่ไหมครับ ก็จะมีทั้งแบบ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรครับผมพวก ไอสัตว์อะครับผมพวกปลาก็ได้อะไรก็ได้ครับผมปลาตัวเล็กๆใช่ครับผม
อ๋อเนื้อ เนื้อสัตว์ก็ได้เนื้อปลาเป็นใช้ปลาเล็กก็ได้
ใช่ครับผมหรือว่าไส้เดือนก็ได้ครับผม
ถ้าแบบนี้นี่ใช่ไหมทุ่นแบบนี้ใช่ไหม
ทุ่นแบบนี้คือตะข่ายครับผม
โอ้ อ๋อตะข่าย
ตะข่ายใหญ่ๆแล้วครับ แล้วแล้วแม่บอกโลกแค่หรอเนี่ย ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวพาดูพาแม่น้ำใสเล็กๆครับผม ในชาวบ้านก็จะปลูกอะไรต่างๆกันครับผม
แบบปลาในแม่น้ำส่วนมากแล้วเป็นปลาอะไรครับที่เขาที่เขาวางเบ็ดแล้วเขาจับได้นี่ปลาอะไร
พวกปลาเกล็ดปลากดก็มีปลาแค้ก็มี ปลาแบบเยอะมากหลายชนิดครับผมผมอาจจะพูดไม่ถูกหมดครับผม
เคยได้ไหม
ใหญ่สุดที่เคยได้นะครับผมที่ผมเลยนะครับ เจ็ดสิบห้าโล
เจ็ดสิบห้าโลเป็นปลาอะไรครับ
ใช่ครับผม ปลากดคังครับผมกับพี่ดีเจภูมิ
โอ
เจ็ด้สิบห้าโลแบบ
เจ็ดสิบห้าโลเลยเหรอ
ตัวใหญ่มากครับผม ใช่ครับ
อันนี้มาจุดที่ไหนครับ
มาจุดพักแวะเที่ยวมันจะมีแบบริมแม่น้ำชิลๆสบายๆครับผม
โอ้โหผ่านตาออกผม
ตอนนี้ผมอยู่แม่น้ำเมยนะครับ
ครับ
มัน
บรรยากาศร่มรื่น เย็นสบายดีครับ
อืม
ครับลุงชัยจะไม่กลับแล้วครับจะอยู่ตรงนี้ฮะ
กลับครับ กลับครับ
อ้าวนึกว่าไม่กลับ
กลับกะ
อืม
มาครับได้ใด
อยู่ตรงนี้ได้เดี๋ยวเอาเบียร์มาส่ง
ใช
มาต้อง
่
หา บรรยากาศดีอยากสัมผัสธรรมชาติก็ต้องอยู่แบบนี้เอาดูด้านหลังผมครับมีแต่ภูเขานะครับล้อมรอบเลย
เออ
ดู
ใช่ครับผม
ดู ภูเขานี่สูงขนาดครับ
ครับ
โอ้ที่นี่บรรยากาศดีครับเย็นสบายน้ำนี่ค่อนข้างจะใสเลย
เงียบ ใช่ผมถ้าฝนไม่ตกนี่คือแบบใส่ปิ้งแล้วครับผม
สามารถลงเล่นได้
ใช่ครับเนี่ยครับผม อือหือ
ได้สองนิ้ว ครับนี่ก็ยังมีน้ำตกให้เห็นครับ โอ้โหนี่มันติดแม่น้ำนะผมบุยากนะมันอุดมสมบูรณ์กัน
อืม
นี่
อุดมสมบูรณ์นะแต่ที่หยอก
โอ้มีแบบตัวแบบใหญ่บิ๊กๆเลยก็มีครับผม้
โอ
มีปลาครับผม
อุดมสมบูรณ์
เผา
ปลาหลักครับผม
เผาต้มยำรสจีนมันนะ
ใช่ผมโอ้เนื้ออร่อยอร่อยมาก
ขาวโจ๊ะโฟะ
ใช่ครับผม
ยิ่งกว่าจีนไก่ มันปีละมีอ่ะ
เอามาครับเดี๋ยวผมจะ
มีจ้ะ
ทำเมนู
ซื้อไปทำกับเมนูให้กินครับผม
เอากิน
เอา เอาแล้วต้มยำ
มาสักโลหนึ่ง
ต้มยำยำจีนไก่
เอาโลนึง
นะ
ครับผมตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับปลาลาด นะครับหนึ่งกิโล เดี๋ยวน้องกบจะไปโชว์
ผัดเผ็ด
ทำเมนูอะไร
ผัดเผ็ดครับผม
ทำเมนูผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดผัดพริกแกงครับ
ครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำของน้องกบกันครับไปลุยกันเลย
ครับผม
ครับผมตอนนี้นะครับ
ช้อนช้อนพอไหมช้อนเอาใส่แล้ว
กำลังกินข้าวข้าวแรงกัน
เอาอะไรตามสบาย
นะครับขอใจเป็นภาษาเหนือภาษาถิ่นของผมนะครับ ตอนนี้กำลังกินข้าวแรงกันอันนี้ก็เป็นฝีมือของ ทางญาติ ของน้องกบนะครับอันนี้จะเป็นพ่อแล้วก็แม่ นะครับ เพิ่นช่วยกันทำฮื้อกินนะครับเมนูวันนี้ก็
เอาไปว่าเอาไป
เหมือนที่หันครับ คือปลาโรสครับเป็นเมนูปลาโรสครับ อ่านี่ของคุณป้อเนอะอันนี้เป็นดูแลอย่างดีนะครับดูแลบริการอย่างดีเลย <laughs> ไม่ใช่ว่าบริการนี่แต่ดูแล นะครับ ผมกินไข่ทอดก่อนละ อืม ลำครับ อันนี้เป็นเมนูปลา ปลารสนะครับเอาขึ้นจากแม่น้ำสดๆเลยนะครับ เมนูปลาน่าจะเป็น คล้ายๆซูชิซูชิป่าบ้านเรา นะครับเพราะว่ามีกลิ่นหอมอย่างเดียวครับ
เปิ้ลจะใส่บะขามเปียก
ไอ้ยะลำเฮ้ย อืม ก็ลำลำเมนูนี่ลำ
อืม
ลุงชัยเป็นยังไงบ้างครับลุงชัย
อืม ลำ
ลำ
ไข่ทอดลำ
อ๋อไก่ทอดลำ
ไข่ทอดลำ
อ๋อเมนูป่าพ่องอ่ะ
นี่ก็มา
มีไก่ยาว
อยู่ใกล้น้ำต้องกินปลา
อืมลำเมนูป่าลำอันนี้ลำนะครับเนี่ย